พฤศจิกายน เดือนแห่งพลังสั่นสะเทือน และการตื่นรู้ของเหล่า Lightworker พฤศจิกายนเป็นเดือนที่ทรงพลัง แห่งการสั่นสะเทือน ในศาสตร์ตัวเลข เลข สิบเอ็ด คือเลขแห่งการตื่นรู้ เป็นประตูพลังงานที่บ่งบอกถึง การรับรู้ที่เพิ่มขึ้น และเปิดเส้นทางสู่การรับรู้เหนือธรรมชาติ และการขยายตัวของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พฤศจิกายนแสดงถึงการรีเซ็ต การตั้งโปรแกรมใหม่ วิวัฒนาการของจิตวิญญาณ การยกระดับประสาทสัมผัสที่เพิ่มขึ้น สัญชาตญาณที่เพิ่มขึ้น การรับรู้ที่เปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ความชัดเจน ข้อมูลเชิงลึก ความฝันที่สมจริงและสดใส ซึ่งรวบรวมไว้ การตรัสรู้ ข้อความเชิงสัญลักษณ์ โอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เหตุการณ์สำคัญ ความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้น การเพิ่มขึ้นของอาคาชิก สัญญาณ เซเรนดิพิตี้ การซิงโครไนซ์ การจัดตำแหน่ง อดีต ปัจจุบัน อนาคต การบูรณาการ ความเป็นหนึ่งเดียว ความสามัคคี การแสดงออกอย่างง่ายดาย ความอุดมสมบูรณ์ของพร เราต้อนรับเดือนใหม่ที่สดใส และพลังงานโลกใหม่ที่น่าตื่นเต้น ในศาสตร์ตัวเลข เลข สิบเอ็ด คือเลขแห่งการตื่นรู้ เป็นประตูพลังงานที่บ่งบอกถึง การรับรู้ที่เพิ่มขึ้น และเปิดเส้นทางสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณที่สำคัญ และการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หนึ่ง สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ หมายถึง การเปิดประตูพลังงานแห่งแรก ในชุดประตูพฤศจิกายน ประตูแห่งพลังงานแห่งการรับรู้นี้ ทำหน้าที่เป็นประตูมิติ เชื้อเชิญการจัดตำแหน่งของพลังศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเสนอการสนับสนุน และการชี้นำจากเบื้องบน ในช่วงประตู หนึ่ง สิบเอ็ด นี้ เหล่าปรมาจารย์ผู้เสด็จขึ้น จะยืนหยัดเป็นเสาหลัก รวบรวมและถ่ายทอด การสั่นสะเทือนอันทรงพลัง เพื่อช่วยเหลือในการเดินทางขึ้นสู่สวรรค์ของตัวเอง นี้เป็นช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยให้ตัวเองเชื่อมต่อกับพลังงานที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมีอยู่ในขณะนี้ เชื่อมั่นในภูมิปัญญาและพร ที่เกิดขึ้นขณะที่เราทุกคนนำทางผ่านประตูนี้ พฤศจิกายนเป็นเดือนแห่งความเมตตากรุณา และเป็นเดือนเดียวที่มีพลังแห่งความเชี่ยวชาญ ในรอบ สิบสอง เดือน ดวงวิญญาณที่ขึ้นสู่สวรรค์จำนวนมากกำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงในชีวิตใหม่ของพวกเขาที่นี่บนโลกที่ขึ้นสู่สวรรค์ และหลายคนได้ผ่านเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ที่วางไว้บนเส้นทางของพวกเขาในกระบวนการเริ่มต้นสู่สวรรค์ Starseed ได้ขึ้นสู่ระดับของความเป็นจริงที่เปลี่ยนไป ซึ่งตั้งใจและวางแผนไว้ เท่าๆกันสำหรับกลุ่มที่ขึ้นสู่สวรรค์บนโลก หนึ่ง สิบเอ็ด แสดงถึงการจัดตำแหน่งของจิตวิญญาณ สิบเอ็ด เป็นการเปิดสู่ดินแดนที่สูงขึ้น ซึ่งได้รับพลังจากความถี่ของความเป็นหนึ่งเดียว หนึ่ง สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ คือการเปิดใช้งานประตูพฤศจิกายนครั้งแรก หนึ่ง สิบเอ็ด เตือนเราว่ามีเจตจำนงเสรี และทางเลือกสำหรับเราบนโลกนี้ มันเตือนให้เราเพิ่มความสามารถในการรับของเรา ในขณะที่ยังคงมุ่งเน้นไปที่การสร้างโลกใหม่บนโลกใบนี้ กลุ่มที่ขึ้นสู่สวรรค์อยู่ในเส้นทางแห่งการรับรู้ใหม่แล้ว หลายคนกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ใกล้จะเกิดขึ้นข้างหน้า กลุ่มที่ขึ้นสู่สวรรค์กำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และสำคัญภายใน ขณะที่โลกและดวงวิญญาณที่ขึ้นสู่สวรรค์ อยู่ในเส้นเวลาแห่งการรับรู้ของดาวเคราะห์ที่เร่งขึ้น ดวงวิญญาณที่ขึ้นสู่สวรรค์นั้น อยู่ใกล้กันมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา หลายคนสื่อสารทางโทรจิต และสัมผัสถึงผู้อื่นอย่างรุนแรง Starseed กำลังเปิดใช้งาน และสัมผัสกับจิตสำนึก การขึ้นสู่สวรรค์แบบรวมกลุ่ม ซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญสำหรับโลกไกอาที่ขึ้นสู่สวรรค์ หนึ่ง สิบเอ็ด เป็นการสั่นสะเทือนของตัวเลขที่ทำให้ดีอกดีใจ ขณะที่เราก้าวสู่ประตูแห่งการเสริมพลัง และความเชี่ยวชาญในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของตัวเอง ประตูที่ทรงพลังนี้จะเรียกการล้าง และการเปิดที่สร้างขึ้นในระดับความชัดเจนระหว่างมิติ ซึ่งจะสร้างการจัดตำแหน่งทั่วทั้งร่างกายที่มีพลังและระบบประสาท การเสริมพลังอธิปไตยของตัวเองกำลังเปิดใช้งานตลอดทั้งเดือนนี้ คาดว่าระดับความไวจะเพิ่มขึ้น ความถี่ที่สูงขึ้นจะยังคงอิ่มตัวไปทั่วเซลล์ของร่างกาย ขณะที่ระบบกำลังเปลี่ยนจากโหมดการปรับเทียบใหม่ เป็นโหมดการเปิดใช้งานทั้งหมดนี้ เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กระชับ เมื่อการจัดตำแหน่งนี้ถูกสัมผัสได้จากภายใน ตัวตนได้เปลี่ยนไปสู่เส้นเวลาแห่งการรับรู้ที่สูงขึ้น ได้ขอการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่สูงขึ้น และได้เตรียมพร้อมสำหรับการดำรงอยู่ของโลกใหม่ ที่ผสานรวมอย่างกลมกลืนกับ Higher Self และพลังงานการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์โดยรวม ความจริงก็คือ ตัวตนนั้นไม่ได้เป็นเอกเทศ การแบ่งแยกหลายมิติกำลังจางหายไป ตอนนี้กำลังขึ้นสู่สวรรค์ และผสานรวมในจิตสำนึกโดยรวม พฤศจิกายนจะช่วยเพิ่ม ความสงบสุขภายใน ขณะที่เราให้เกียรติแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ ในวิทยาศาสตร์ของดาวเคราะห์ระบบ และการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกทั้งหมด ภายในดวงวิญญาณแห่งดวงดาวของเรา แต่ละดวงคือประกายศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า มันเป็นแง่มุมของจิตวิญญาณภายในอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น เมื่อตัวตนแสดงออก และมุ่งเน้นไปที่การสร้างตัวตนที่แท้จริง นี้เป็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ และเส้นทางที่สำคัญ ในการเดินทางขึ้นสู่สวรรค์ การเปิดใช้งานเกตเวย์ ตัวเลขหลักถือเป็นรางวัล และพรของ Star Seed พรท่านพลังงาน จะยังคงเปิดใช้งานต่อไป ในขณะที่ปีนี้ยังคงดำเนินต่อไป หลายคนจะได้สัมผัสกับความสามารถอันลึกซึ้ง ในการเชื่อมต่อใกล้ชิดกับพลังงานแห่งความรักจากแหล่งกำเนิดแสง นี่คือเกตเวย์แรก หนึ่ง สิบเอ็ด พรท่านที่สองเปิดใช้งานใน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่สามคือ ยี่สิบเก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด เกตเวย์ หนึ่ง สิบเอ็ด เป็นพรท่านที่เปิดใช้งาน กระบวนทัศน์พลังภายใน เป็นพลังงานตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ที่เปิดประตูสู่พลังงาน สิบเอ็ด สิบเอ็ด พลังตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด จะเปิดใช้งาน เจตนาที่กำหนดไว้ ปรมาจารย์ผู้เสด็จขึ้น กำลังถือครองพลังงานความถี่แสง เพื่อวิวัฒนาการส่วนบุคคล และดาวเคราะห์ของคุณ การเข้าสู่เกตเวย์นี้อย่างมีสติ จะจัดตำแหน่งตัวเองให้สอดคล้อง กับพลังแห่งการสร้างสรรค์ ส่งเสริมความเป็นหนึ่งเดียว และการกำจัดพลังงานและความถี่เก่าที่ล้าสมัย ในขณะที่เส้นทางข้างหน้า อาจไม่เปิดเผยทั้งหมดในคราวเดียว บุคคลที่ขึ้นสู่สวรรค์จะมั่นใจได้ว่า พวกเขาได้รับการชี้นำ และสนับสนุนอย่างรักใคร่ จากสิ่งมีชีวิตแห่งแสง จากการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่สูงขึ้น ซึ่งมาที่นี่เพื่อสร้างการจัดตำแหน่งให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ของจิตวิญญาณ และพัฒนาความรู้สึกศรัทธา ความหวังและความไว้วางใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเชื่อมต่อของจิตวิญญาณที่สอดคล้องกับการสั่นสะเทือนจำนวนมากจะเกิดขึ้นสำหรับกลุ่มที่ขึ้นสู่สวรรค์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของพรท่าน เลขหลัก สิบเอ็ด นี้ มันมีพลังที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง เมื่อเทียบกับเดือนอื่นๆ พลังงานเดือนพฤศจิกายนเปิด และขยายประสบการณ์ของตัวตนที่สูงขึ้น และการเชื่อมต่อที่เป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งต้นกำเนิดแห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ความกตัญญูถูกแสดงออกมา เพื่อพระคุณที่สืบเชื้อสาย มาจากการให้เกียรติต่อหน้าปรมาจารย์ผู้เสด็จขึ้น พฤศจิกายนถือเป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์ แห่งความเชี่ยวชาญและการใคร่ครวญ มันกระตุ้นให้เราทุกคนปรับเปลี่ยน และฟื้นฟูความแข็งแกร่งภายใน เป็นเวลาที่จะเชื่อมต่อกับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ และสำรวจสิ่งที่ไม่รู้จักมากขึ้น ด้วยการรวมสิ่งที่ตรงกันข้ามภายในตัวเรา การสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการเติบโต และประสบการณ์ใหม่ๆ เดือนนี้เชื้อเชิญให้เรารวบรวม ความเชี่ยวชาญในตนเอง และเลือกความรักในทุกแง่มุมของชีวิต พฤศจิกายนมีศักยภาพสำหรับพรอันศักดิ์สิทธิ์ และประสบการณ์อันศักดิ์สิทธิ์ ความสำคัญของเดือนพฤศจิกายน ในฐานะเดือนที่ สิบเอ็ด และพลังงานแห่งความเชี่ยวชาญ ยังเตือนให้เราปรับเปลี่ยน ทบทวน และฟื้นฟูความแข็งแกร่งภายในของเรา หนึ่งสิบเอ็ด เป็นสัญลักษณ์ของการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งขึ้นในตัวเอง เพื่อสร้างและปรับปรุงพลังงานภายในใหม่ แห่งความรักในตนเอง และความเชี่ยวชาญในตนเอง พวกเขาเป็นทีมสำคัญสำหรับเดือนนี้ รางวัลและพรกำลังรอคอยกลุ่ม ที่ขึ้นสู่สวรรค์ในเดือนพฤศจิกายน ในการรับใช้ การขึ้นสู่สวรรค์ด้วยความรักและการอุทิศตน โดย Ascension Lightworker Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ